เป้ย ปานวาดภรรยาป๊อปนิธิรีบโพสต์ทันที เป้ยรีบโพสต์ทันทีหลังสามีป๊อปนิธิชวดนั่งเก้าอี้สส เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณเป้ย ปานวาดภรรยาคนสวยของคุณป๊อปนิธินั่นเองจ้าเรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ล่าสุดนักแสดงสาวอย่างเป้ย ปานวาดก็ได้โพสต์ถึงสามีป๊อปนิธิที่ได้ลงสมัครสสในครั้งนี้ด้วยระบุข้อความว่าในฐานะภรรยาเมื่อเป้ยได้มีโอกาสไปช่วยป๊อปลงพื้นที่บ่อยๆพบว่าคนในพื้นที่ตลิ่งชันทวีวัฒนาน่ารักมากๆขอบคุณที่ต้อนรับป๊อปดีมากๆขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้และขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกคะแนนเสียงที่ทุกท่านให้ป๊อปมานะคะดีใจวันนี้ป๊อปมีรอยยิ้มน้อมรับเข้าใจยอมรับและยินดีกับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ขอแสดงความยินดีมากๆกับพรรคก้าวไกลนะคะเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับป๊อปคือการได้ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจและประสบการณ์ที่สำคัญมากๆในชีวิตได้เห็นถึงเจตนาและความตั้งใจจริงได้เห็นถึงความทุ่มเทพร้อมกับที่ป๊อปได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและประสบการณ์ดีๆตรงนี้ต่างหากที่เป้ยว่าสำคัญที่สุดสำหรับทุกข้อความเป้ยเคารพและรับฟังอย่างเข้าใจเป้ยมองว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นอย่างมีอิสระเท่าเทียมจึงไม่คิดที่จะปิดกั้นหรือลบข้อความแต่อย่างใดเป้ยได้อ่านทุกข้อความรับฟังทุกๆคนทุกฝ่ายนะคะเป้ยกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์จากใจจริงค่ะ